ฮะ
ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม ความทุกข์มากมายรอให้เธอรับไว้ให้ดีอย่างน้อยฉันยังจะอยู่ตรงนี้ บอกกับเธอในตอนนี้ในเวลานี้ Everybody Happy New Year
Yo อยากให้เธอสุขทุกวันไม่เว้นวันเกิดหรือว่าปีใหม่ หากมีเธออยู่ด้วยกันตรงนี้มันคงจะดีใหญ่ ขอให้พบกับความสำเร็จที่ฝันและมีไฟ เหมือนได้พบกับเทพแห่งความหวังเอื้อมมือมาตีไหล ขอให้ได้เงินทองสักสองขัน ให้คนรักเธอเป็นร้อยบ้านอย่างน้อยต้องสองหลัง เออ ให้ได้ดอกไม้ได้ของขวัญ ไม่ได้อะไรก็ปล่อยอย่าไปยึดติดว่าเป็นของข้าหรือว่าของฉัน และใครจะรู้ก็ไม่คาดว่าใครจะคิด เออตอนเราจากไกลไม่ได้บอกเอาไว้กันสักนิดว่าขอให้เธอโชคดีและขอให้เธอยังมีความรัก อย่าไปเจอใครเขาตีเขาผ่านทำตัวเป็นมารยักษ์ อย่าฟูมฟายถ้าใครเขาทิ้งหรือโดนเขาเทมาไม่รู้ว่ามีจริงไหมแต่ฉันจะฝากเธอไว้กับเทวา จะส่งยิ้มฝากพระพายและฝากเมคาเพื่อเธอจะคิดถึงกันบ้างในบางเวลา
ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม ความทุกข์มากมายรอให้เธอรับไว้ให้ดีอย่างน้อยฉันยังจะอยู่ตรงนี้ บอกกับเธอในตอนนี้ในเวลานี้ Everybody Happy New Year.
Everybody make a wish. Everything's alright. Let's shout it out loud if you have a good time. Everybody make a wish. If you happy and you know it, twenty-four seven just smile like you stole make a wish. Everything's alright, let's shout it out loud if you have a good time. Everybody make a wish, yeah. If you happy and you feel it, twenty-four seven just smile like you mean it. ตื่นมากระทบกับแสงที่เข้าตา และจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่พลิกแพลงเข้ามา อาจจะเหนื่อยกับแรงที่ใช้แสวงเฝ้าหา แต่น่ายินดีแค่ไหนแล้วที่มีแขนครบเท่าขา อย่าไปเก็บงำความช้ำแค่ปล่อยผ่าน อย่าไปปิดกั้นความรักใครทักก็ปล่อยอ่าน เออเหมือนพระอาทิตย์เมื่อแดดสายังปล่อยสางแล้วใหญ่ศพเธอจะไม่หายในเมื่อสุดท้ายแค่ปล่อยวาง แอบขอพรให้เธอต่างๆ นานา สิ่งใดที่ครอบครองมันย่อมต้องต่างราคา ไม่ต้องไปดูดวงเพราะคนเราต่างชะตา อยากได้ต้องแลกคิดด้วยต่างที่ต่างสมาก็เหมือนเดิมแหละ แค่อยากบอกให้เธอฟัง ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอแต่ภูมิใจในเธอจัง อยากให้ก้าวหน้าต่อไปในสิ่งที่เธอรัน และหวังว่ายิ้มของเราจะยังคงอยู่เมื่อเจอกัน
ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม ความทุกข์มากมายรอให้เธอรับไว้ให้ดีอย่างน้อยฉันยังจะอ อยู่ตรงนี้ บอกกับเธอในตอนนี้ ในเวลานี้ Everybody Happy New Year.
Everybody make a wish. I mean everybody,
Everybody make a wish, yeah.
anybody, everyone.
Everybody make a wish.
Happy New Year.
Everybody make a wish, yeah.
Yeah.
ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม ความทุกข์มากมายรอให้เธอรับไว้ให้ดีอย่างน้อยฉันยังจะอยู่ตรงนี้ บอกกับเธอในตอนนี้ ในเวลานี้ Everybody Happy New Year.